สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวอลเลย์บอล SPORT CHANNEL กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมารายงานผลการแข่งขันของทีมโตโยต้าซึ่งเป็นทีมของเตยหัตถยาบำรุงสุขนะคะ ซึ่งนัดแรกของวันเสาร์ที่ 28 มกราคม ทีมของสาวเตยนะคะ ต้องเจอกับทีมฮิตาชิ ซึ่งวันแรกนะคะ และเซตแรกของการแข่งขัน แต้มสูสีกันอย่างมากค่ะ และก็จบเซตแรกไปนะคะ ด้วยสกอร์ 30-28 ซึ่งเป็นฝ่ายของทางด้านสาวเตยนะคะ จากโตโยต้านะคะ สามารถเอาชนะไปก่อน ส่งผลทำให้โตโยต้าขึ้นนำ1-0 เซตค่ะ พอเซตที่ 2 นะคะ ฮิตาชิก็ตามตีเสมอได้ที่ 1-1 เซต พอขึ้นเซต 3 นะคะ ทางฝั่งของโตโยต้าเล่นได้ดีกว่า และสามารถเอาชนะไปได้ในเซตนี้ค่ะ ส่งผลให้โตโยต้าขึ้นนำ2-1 เซต ขออีกเซตเดียวเท่านั้นนะคะ จะสามารถปิดแมตช์นี้ได้สำเร็จ เริ่มเซต 4 นะคะ โตโยต้าก็ยังคงความได้เปรียบ และเล่นได้ดีกว่า ส่งผลให้โตโยต้าชนะไปในเซตนี้ และรวมผลการแข่งขัน โตโยต้าชนะฮิตาชิ 3-1 เซตนะคะ ด้วยสกอร์ 30-28 17-25 25-23 และ 25-20 ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะในวันที่ 29 ก็มาเจออีกครั้งนะคะ ในวันที่ 2 ของการแข่งขันนะคะ ในเซตแรกนั้นนะคะ โตโยต้าก็ยังถือว่าเล่นได้ดีกว่า แล้วก็สามารถเอาชนะไปในเกมแรก ด้วยสกอร์ 25-20 นะคะ ส่งผลให้โตโยต้าทีมเตยขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซต แต่ว่าเซตที่ 2 เซตที่ 3 และเซตที่ 4 เป็นฝั่งทางด้านของฮิตาชิเล่นได้ดีกว่า สามารถพลิกสถานการณ์จากที่เป็นรองอยู่ 1 เซต กลับมาเอาชนะ 3 เกมรวด ซึ่งถือว่าฮิตาชิเล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ สามารถล้างตาจากแมตช์ที่แล้วคืนได้สำเร็จ ส่งผลให้ทั้งสองทีมเจอกัน 2 นัด แบ่งแต้มกันไปทีมละ 3 แต้มค่ะ จบแมตช์นี้นะคะโตโยต้าบอดี้ควินซี่นะคะ แข่งไปทั้งหมด 20 นัดมี 30 คะแนน รั้งอันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนฮิตาชิเก็บเพิ่ม 3 แต้ม ก็ยังคงอยู่อันดับที่ 9 แข่งไปทั้งหมด 20 นัด มีอยู่ 24 คะแนนค่ะ และในนัดต่อไปนะคะ ทีมโตโยต้าของเตยหัตถยาบำรุงสุข จะต้องโคจรมาพบกับทีมคุโรเบะ ทีมของน้องบีมพิมพิชยากกรำ ในวันที่ 4 และวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวจากโตโยต้าและคุโรเบะกันด้วยนะคะ ผลการแข่งขันแอดก็จะมารายงานความคืบหน้าให้รับชมและรับฟังกันต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ